นั่นหรือว่าจะเป็นตราสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน ใช่ครับ มัน drop อยู่บนพื้นจาก monster ตัวเมื่อกี้ ตั้งแต่อาณาจักรลับแห่งการทดสอบถูกพิชิต นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนได้รับตราสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ แต่หนิงเฟิงดูเหมือนจะไม่ตกใจเลย ของล้ำค่าแบบนี้ถ้าเอาให้ฉันที่เป็นแค่ค้าระดับ3ดาว นั่นน่ะมันต้องเสียของเปล่าแน่ๆเลย คุณพูดเรื่องไร้สาระอะไรนะรับมันไว้เถอะครับ ดูเหมือนว่าเราควรจะจัดตารางการฝึกพิเศษสำหรับอาจารย์ฉีโดยเร็วที่สุด เพื่อให้เธอมีความสามารถในการป้องกันตัวเองมากขึ้น อย่างไรก็ตามค่ายฝึกอบรมไม่ให้มีการลาโดยเด็ดขาด และกว่าจะสิ้นสุดค่ายฝึกอบรมนี้ก็เป็นเวลามากกว่า2 เดือนแล้ว ยังไงก็ตามลองถามอาจารย์ลู่ดูก่อน อาจารย์ลู่ครับ สัปดาห์นี้ผมขอลาหยุดช่วงบ่ายได้ไหมครับ ได้สิ ไม่มีปัญหา หากเธอต้องการลาหยุดก็อาจจะเพิ่มหยุดได้อีก 2-3 วันได้เช่นกัน ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เป็นไรครับ ใครๆก็บอกว่าอาจารย์ลู่เป็นเสือยิ้มยาก ไม่เห็นจะเป็นความจริงเลย จริงๆแล้วเขาไม่ได้คุยด้วยยากขนาดนั้นสักกันหน่อย เหลือเพียงการทำความสะอาดบางส่วนเท่านั้น ตอนนี้เราสามารถกลับได้แล้วล่ะ ขอโทษนะครับ ใครคือฮีโร่ที่เอาชนะ monster ครับ พ่อหนุ่มคนนี้เองฮ่าฮ่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ คุณดูเด็กมากยังเป็นนักเรียนอยู่ใช่ไหมคะ คุณครับ ผมขอสัมภาษณ์คุณหน่อยได้ไหมครับ คุณช่วยบอกทุกคนได้ไหมว่าคุณเอาชนะ monster ได้ยังไง เอ๊ะเอ๊ะนั่นมัน อ๋อ พี่เฟิ่งดูท่าเกรงมากเลยไม่ใช่รุ่งไง หนิงเฟิ่งเขาพูดไม่เก่งเลยนะ โดยเฉพาะในระหว่างการสัมภาษณ์ที่ตื่นเต้นแบบนี้ เมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็ก เขาหลีกเลี่ยงการสัมภาษณ์ในโรงเรียนทุกครั้งเท่าที่จะทำได้เลย แต่เนื่องในสถานการณ์แบบนี้ เดี๋ยวเมื่อเวลาผ่านไป เขาก็คงจะชินเองเลยนะ จริงๆแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้น ค่ายฝึกอบรม หอพักอาจารย์ อะไรกันเนี่ย จู่ๆก็มีคนมาสัมภาษณ์น่าอายชะมัด เฮ้ยดูเหมือนว่าฉันจะลืมบางสิ่งที่สำคัญไป วิญญาณผู้พิทักษ์ หนังสือ skill วิญญาณผู้พิทักษ์ช่วยป้องกันการโจมตีร้ายแรง ระยะเวลา cooldown นาน skill ประเภทช่วยชีวิต อยากรู้จังว่ามันจะเปลี่ยนคลาสเป็นคาถาต้องห้ามแบบไหนกันนะ วิญญาณผู้พิทักษ์เปลี่ยนแปลง skill ติดตัว หายนะที่ไม่มีวันตาย ทุกครั้งที่คุณสะสมพลังแห่งศรัทธาครบ1 ล้านแต้ม จะได้รับโอกาสฟื้นคืนชีพ พลังศรัทธา 4,243 เต็ม 2 ล้าน ระดับโลก แต่ละระดับจะเพิ่มขีดจำกัดพลังศรัทธา 1 ล้านแต้ม ฮะพลังศรัทธา นั่นคือสิ่งที่เทพเจ้าได้รับจากสาวกของพวกเขาไม่ใช่หรือไง skill ที่ช่วยให้ฟื้นคืนชีพได้นั้นสำคัญมากสำหรับฉัน และฉันก็มีความเข้าใจบ้างเล็กน้อย ว่าฉันจะเพิ่มระดับโลกได้ยังไง ที่เหลือก็แค่หาวิธีว่าทำยังไงถึงจะได้รับพลังศรัทธาสินะ โอ้ ใช่แล้ว บางทีดวนอาจจะมีวิธี สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ผู้อำนวยการเฟิ่งมาแล้ว คนคนนั้นถูกเรียกว่าเทียนหยูซึ่งหายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อ 5 ปีที่แล้ว และเพิ่งปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เมื่อสักครู่นี้เนื่องจากการเกิดความขัดแย้งระหว่างใครบางคน จู่ๆเขาก็เปิดฉากโจมตีเลยครับ ส่งผลกระทบต่อผู้ที่อยู่ในบริเวณนั้นมากกว่า 12 คน และสมาชิกในทีมรักษาความปลอดภัย 8 คน จากการประเมินเบื้องต้น ผลสรุปว่าความแข็งแกร่งของเขาอยู่เหนือการเปลี่ยนคลาสรอบที่ 5 อย่างไม่ต้องสงสัยเลย ฟังดูคล้ายกับสถานการณ์ของเป้งเหอและกูหญิง พวกเราควรทำยังไงดีครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับเขาเอง โอ้ผู้อาวุโสเฟิ่งไม่ใช่หรอ ย้อนกลับไปตอนที่ฉันอยู่โรงเรียน คุณน่ะเป็นไอดอลของฉันมาเสมอเลยนะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้คุณมาจัดการเรื่องนี้เป็นการส่วนตัว ฮัลโหล ดวน เอ๊ะ มาคุยโทรศัพท์ในเวลานี้เนี่ยนะ ไม่ได้ล้อฉันเล่นใช่ไหม